อะไรลูกอ่ำอ่ำอ่ำไข่จะอ่ำอา่อาทำไข่เจียวให้กินน้อยนี่กินไข่เจียวผัดไข่ทอดไข่เจียวให้แม่กินน้นอยนออี่นี่เหรอลูกอืออันนี้เหรออือในไข่เจียวไข่เจียวอู้ไข่เจียวสกายไหมสกายในของสกายอยู่ไหนลูกของสกายนี่อันนี้ของสกา, <laughs> ายเหรอนกยูงในทอดไข่ในทำไข่เจียวให้แม่กินก่อน ไข่เจียวให้น่อยอนี้อนี้เอออันนี้อันนี้โอ้ะะเนยว่าจะเร็จยังเ็จยางไข่เจียวไข่เจียวแม่เสษยง็จะเอาอมาเอเามาเอาอเออเอามาเอามาของเล่นเหรอมีไม่หลูกของเล่นหน้อยู่ไหนแมวแมวสกับกลูก เอาช้อนมาหนูอช้อนมาโอ้ยจะเอาช้อนมาเลยหรอเอาใจอยู่ไหนอ่ะเอาใจจะเอาไข่เอาไข่แม่จะเอาไข่ทำไข่เจียวให้แม่กินหน่อยเอาสกายมากินไข่ก่อนนี่ไกด์มากินไข่ก่อนหรอเอาใจอ่ะอ้ำมอ้าก่อนอ้ำกับแม่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทอดไข่ให้แม่กินอ้ำก่อนอ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อน โอ้เจี๊ยบเจ็บเจีบเจีบอ้าวหนกินทิพย์ยังไงกินทิพย์ยังไงกินทิพย์ไหนกินทิพย์ให้แม่ดูดิกินทิพปอ๋อหนูมาอ้ำก่อนไหนของสกายหมดยังข้าวหมดยังเอออันนั่นแหละมาอ้ำก่อนอ้ำกับแม่ก่อนเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันก่อนบ๊ายบายบายจุ๊บๆด้วยจุ๊บๆด้วยจุ๊บสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับแบบก้มหัวก้มหัวลงก้มหัวลงโอ้เก่งมาก